สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคน วัยรุ่นเขามักเอิ้นเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน บ่แบบบ่ได้แบ่งว่าผู้ใดเฒ่า ผู้ใดแก่ ผู้ใดหนุ่ม ผู้ใดเด็กน้อยเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่หาลางเทื่อก็เคืองใจคือกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นนั่นล่ะวะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> แต่คำเฮาเอิ้นกันสมัยน้อยๆ เฮา สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่ ผู้ใดเกิดก่อนก็เอิ้นพี่ ผู้ใดเกิดโดนก็เอิ้นพ่อ เอิ้นแม่ เอิ้นลุง เอิ้นป้า เอิ้นน้า ไปจั่งซั้นเนาะ คำไทยก็มี สวัสดีค่ะทุกคน เอ้ย คันแข้ว บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาหดน้ำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตั้งเค้ามา 5-6 มื้อแล้ว แต่บ่ตกจักเทื่อ ฝนขี้ตั๋ว เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ บ้านพี่บ้านน้อง แล้งคือบ้านหนูบ่ แล้งคือบ้านข่อยบ่ มาหดน้ำกระทกโลกค่ะพี่น้อง นี่ใช้ระบบน้ำประปาเลย แบบบ่ต้องห่วงเลย ค่าน้ำค่าไฟ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ น้ำคลองก็มีเด้พี่น้อง มื้อนี้ แล่นต่อน้ำเบิดมื้อ ใช้น้ำสองระบบ อันฉุกเฉินดอกค่ะนี่ น้ำมันบ่ทันแฮง มันรั่วหลาย ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ หดน้ำประปาไปก่อนอีกจักมื้อ คันซั้นมันสิเหี่ยวแฮงนี่พี่น้อง เบิ่งว่าบ่ได้หด 3-4 มื้อ ก็คิดว่าฝนตกมามื้อนั้นมื้อเดียว แล้วก็เงียบหายไปเลย หายมิดจ้อย อันนี้กำลังปลูกกระทกโลกค่ะ ปลูกแบบบ่ต้องไถ ปลูกในสวนกล้วย แต่อยากให้พี่น้องเบิ่งกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ กำลังออกดอก แทงดอกขึ้นมาได้กินแล้วล่ะ สี่ห้าดอก นี่พี่น้อง นี่ แนมเห็นบ่ค่ะ นี่กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ พู้นค่ะ อีกหน่อหนึ่ง แนมเห็นบ่ค่ะ พู้นอีกดอกหนึ่ง กำลังจูม กำลังพอกิน ต้องกินรุ่นนี้ตั๊วค่ะพี่น้อง ในสวนสำมะปีของคุณครู <laughs> ปลูกกล้วยก็บ่เป็นหน่วย โอ้ย นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เขาว่าคนไม่มีโชค ไม่มีวาสนา เฮ็ดหยังก็บ่รุ่ง ก็ยังว่าไม่ขยันอย่าทำเกษตร อย่าทำเกษตร เกษตรตามใจฉันบ่ได้เด้ค่ะเนาะ มันต้องเป็นเกษตรกรแบบเต็มที่ เกษตรกรเต็มขั้นไปสั่น เขาจั่งเอิ้นเกษตรกรของแท้เนาะพี่น้อง บ่แม่นเกษตรสำมะปีคือเฮาจั่งซี้ หมดแน่ นี่ ส่ำนี่พอกินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมีคนมาเก็บอยู่ มีเพื่อนมายาม จะให้เพิ่นเก็บไป เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ บ้านพี่น้อง สุขสำบายดีกันสุขคนเนาะค่ะเนาะ ถ้าติดตามแหน่เด้อค่ะ หมากกระทกโลกสิเป็นจั่งใดนี่ ปลูกแบบบ่ไถ ปลูกตามใจฉัน ว่างๆ ก็มาเฮ็ดยูทูบเท่านั้นแหล้วพี่น้อง เนาะ เฮาก็อยากดังคือเพิ่นคือกันเนาะ ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ